สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนไปกินข้าวมันไก่แถวสวนดุสิตนะครับซอยระนองนะครับผมไม่รู้ว่าชื่อร้านก็ชื่ออะไรนะครับแต่ว่าร้านนี้อร่อยมากเด็ดมาก หลังจากที่ผมไปฉีดวัคซีนเข็มที่ 4 มาแล้วนะครับ ก็ได้แวะกินในส่วนของข้าวมันไก่ร้านนี้ไปกินกันเลย มันอร่อยนุ่มมากเขาบอกเด็ดเด็ดจริง ๆ สั่งถ้วยที่2เนี่ยไม่รู้จะมีให้กินหรือเปล่านะครับ พอดีเราไปค่อนข้างช้านิดนึงนะครับเขาบอกว่าหมดแล้วหมดแล้วต้องผมขอต่อได้ไหมครับ ไม่ได้แล้วค่ะไก่หมดแล้วเขาเสียดายมากแต่ในที่สุดไก่ก็สุกทันจนผมได้กินชามที่2นะครับ